ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่สาธุชนทั่วโลกทุกท่าน วันนี้ก็ได้มา พูดคุยเรื่องการปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นธรรมะที่สำคัญ เป็นธรรมะภาคปฏิบัติที่ทำให้เรา ฝึกสมาธิเป็นเจริญภาวนาเป็น มีเทคนิควิธีการต่างๆ โดยนำเอา ธรรมะ จากหลวงพ่อธรรมชโย มาแนะมานำมาอธิบายเพิ่มเติมให้เราฟังกัน ตอนนี้ชื่อตอนทางสายกลางต้องง่าย พึงจำไว้ว่าตลอดเส้นทางสายกลางภายใน เส้นทางไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า ที่จะทำให้เกิดความพึงพอใจสูงสุด อย่างที่เราไม่เคยเจอต้องง่าย เส้นทางสายกลางในการฝึกสมาธิเจริญภาวนาเนี่ย ไม่ต้องลำบาก เพราะการลำบากเนี่ยมันเป็นแบบอัตตกิลมัฏฐานุโยค ที่ เจ้าชายสิทธัตถะท่านได้ทดลองมาแล้ว ว่า วิธีการนั้นไม่ถูกต้องปรับปรุงแก้ไขไป ตลอดเส้นทางสายกลางภายในเส้นทางไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า ที่จะทำให้เกิดความพึงพอใจสูงสุดในที่เราไม่เคยเจอต้องง่าย นิ่งภายในต้องง่าย การเจริญสมาธิภาวนาภายใน ง่ายหมดเลยไม่ลำบาก ธรรมะเป็นของลึกซึ้ง ถ้าทำถูกวิธี ก็จะเข้าถึงได้ง่ายๆแต่ถ้าทำไม่ถูกวิธีของง่ายก็จะกลายเป็นยาก นะธรรมะ ภายใน ที่คนทั่วไปว่าเอ๊ะจะมีจริงไม่มีจริง เพราะเป็นของลึกซึ้งนั่นเองเนี่ย จะเอ็กซเรย์ก็ไม่เห็นนะ ดวงแก้วเอ่ยองค์พระภายในเอ่ย เอ็กซเรย์ไงก็ไม่เห็น อัลตราซาวด์ก็ไม่เห็น จะซีล็อกเอากล้องส่องยังไงก็ไม่เห็นเนี่ย มันวิธีหยาบๆเนี่ย จะเห็นได้ก็ต้องหยุดนิ่งเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็ต้องทำให้ถูกวิธี ถ้าบอกถ้าทำถูกวิธีก็จะเข้าถึงได้ง่ายๆ เข้าถึงง่ายๆเลย แต่ถ้าทำไม่ถูกวิธีของง่ายก็จะกลายเป็นยาก ถูกวิธีก็ง่ายนิดเดียว หยุดนิ่งสบายภายในใจก็สงบสบายสบายได้ สบายง่าย สบายได้เลย ถ้าเราไปทำยากคือตั้งใจมากไป ไปฝืนไปเค้นไปกดไปดันอย่างเงี้ยมันก็ ของง่ายก็จะกลายเป็นยาก แต่ก็ต้องปรับปรุง หมั่นสังเกต แล้วเราก็ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง อย่าไปมัวโทษนั่นโทษนี่ หรือเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ใครนั่งดีเราก็อนุโมทนา คือการฝึกสมาธิภาวนาเนี่ย ต้องมาสังเกตตัวเราเองดูตัวเราเองเนี่ย ปรับปรุงแก้ไขตัวเราเอง อย่าไปมัวโทษนั่นโทษนี่ก็คือ อย่าไปโทษอ่ะโอ้ยโทษเพราะคนนั้นทำเสียงดัง โทษเพราะว่ามีตุ๊กแกร้อง โทษเพราะจิ้งจกมันทัก โทษว่าเสียงนั่นนี่อะไรมันลั่น มีเสียงลมอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะ จะไปโทษสิ่งอื่นคนอื่นเรื่องอื่นเนี่ย ต้องปรับปรุงตัวเราเอง แก้ไขจิตใจเราเองเพราะบางอย่างเนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยอ่ะ คนทำเสียงดังก็ดังมาแล้วอ่ะ นะสัตว์มันร้องเนี่ยหรือลมมันพัดแรงเนี่ยมันก็เป็น ธรรมชาติของเขา เราปรับใจเราดีกว่า ปรับที่ใจ ถ้าปรับที่ใจได้นะอย่างอื่นไม่มีปัญหาเลย จะเสียงดังยังไงก็ไม่มีปัญหา จะไปโมโทษนั่นโทษนี่หรือเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น บางทีเรามีความทุกข์อะ ความทุกข์ของนักบุญนักปฏิบัติธรรมคือไปเทียบคนอื่นเนี่ย เรา นั่งไม่ดีแล้วก็เอ๊ะคนนั้นนั่งดีแล้วก็โอ้ทำไมเรานั่งไม่ดี พอต่อมาเรานั่งดีขึ้น เราไปเจอคนนั่งดีกว่า แล้วก็มาโทษตัวเองแล้วว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ดีทั้งที่เราดีขึ้นนะ พูดเป็นตัวเลขดีกว่าจะได้เข้าใจง่าย สมมติ10คือดีเลิศดีสุดเนี่ยแต่เมื่อก่อนเราจะดีแค่2เราเจอคนอื่นดี4เราดี2แล้วก็รู้สึกเอ้ยเราไม่ดีเราไม่ดี พอต่อมาเนี่ยเราดีถึง4แล้ว แต่เราก็ไปเทียบกับคนที่ดี6เนี่ย แล้วก็กลายเป็นไม่ดีตลอดเลยรู้สึกทุกข์ตลอดเรานั่งไม่ดีตลอดเรากัดกุ้มตลอดเลยทำไมเราเป็นอย่างนี้โทษตัวเองตลอดเงี้ย อันอย่าไปเปรียบเทียบคนอื่น ธรรมะภายในเราเราต้องเปรียบเทียบกับตัวเราเอง ธรรมะภายในเราต้องปรับปรุงตัวเราเอง นะปรับปรุงแก้ไขตัวเราเอง แม้ จะเปรียบเทียบกับตัวเราก็ยังยากเลยนะ เอาว่าวันนี้เราทำให้ดีที่สุดของเราอะ ได้แค่ไหนก็เอาละ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ จะไปกังวลตรงนั้นนะ หรือใครนั่งดีเราก็อนุโมทนา ไม่ใช่เขานั่งดีเราก็โอ้เลย รู้สึกยิ่งหงุดหงิดเลยทั้งที่เราก็ดีอยู่แล้วนะ พอเราหงุดหงิดปุ๊บกิเลสโอ้มันก็ฟูมาอีกแล้ว ตอนแรกทำท่ากิเลสเบาบาง ก็เลยทำให้เรา หายธรรมะหาย อันอย่าไปอิจฉาใคร อย่าไปอิจฉาใคร อย่าเป็นเหมือนพระเทวทัตท่านไปอิจฉาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเงี้ย เลยธรรมะดีๆเลยหายหมดเลยไปก่ออนันตริยกรรมไปนู่นเนี่ย เลยปล่อยไปนู่นเลยอันตรายเลย อันใครนั่งดีแล้วอนุโมทนาเขา กว่าคนจะนั่งดีได้เนี่ย ก็ต้องทำความเพียรมาเยอะเลยทำมาก โอเคว่าชาตินี้บางทีบางคนก็ดูทำน้อย แต่จริงๆก็ทำมาข้ามภพข้ามชาติแล้วอะ เขาทำมาดีข้ามชาติ เราอนุโมทนาบุญกับเขา ถ้าเราทำความเพียรเราไม่ย่อหย่อนเราสู้นะ นั่งสมาธิต่อไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราดีได้ ก็ต้องสังเกตปรับปรุงแก้ไขนะอย่าโทษ ตัวเองอย่าโทษนั่นโทษนี่อะไรเลยฮะ นั่งธรรมะมาตั้งนานแต่ทำไมยังไม่ได้ผล ก็ต้องหันมาประเมินผลตัวเราว่าที่ผ่านมา ทำวันหยุด5วันทำ5วันหยุดอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่า แล้วทั้งวัน เราได้รักษาอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบายหรือเปล่า ได้แบ่งใจไว้ภายในหรือไม่ นี่คือสิ่งที่เราต้องมาดูตัวเอง แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขกันไป ท่านก็เจอนะ คนมาบ่นให้ฟังว่านั่งธรรมะตั้งนานแล้วทำไมไม่ได้ผลเนี่ย ถ้าถามว่าลองสังเกตดูตัวเรานะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ว่าทำผ่านมาทำวันหยุด5วันไหม ทำเดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุดอ่ะแต่ทำเดี๋ยวหยุดอารมณ์ดีก็นั่ง แล้วก็หยุดไปหลายวัน นะทำ5วันหยุดอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่าคือทำแล้วก็หยุดไปอีกแล้ว อีกประเด็นก็คือแล้วทั้งวันเราได้รักษาอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบายหรือไม่หรือเปล่าเนี่ย ทั้งวันเนี่ย รักษาอารมณ์ดีไหม อารมณ์ดีอารมณ์เดียวเนี่ย อารมณ์สบายไหม รักษาหรือเปล่าเนี่ย ได้แบ่งใจไว้ภายในหรือไม่ คือเราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ใจเราหลุดไปข้างนอก 100% เลยไหมเนี่ย ต้องรู้จักแบ่งใจไว้ข้างใน ใหม่ๆมันเหมือนยาก ใหม่ๆเหมือนเป็นไปไม่ได้เนี่ย แต่ถ้าเราฝึกเรื่อยๆมันได้นะ มันได้ แรกๆเราอาจจะใจหลุดไปข้างนอก 100% เลย เช่นใจเรา มองต้นไม้ ใจเราหลุดไปที่ต้นไม้ 100% เลย แต่ถ้าเราฝึกเรื่อยๆแบ่งใจมาไว้ข้างใน คือไว้ที่กลางตัวไว้ที่ศูนย์กลางกายเนี่ย อันหน่อยหนึ่งก็ได้ ใจเราตัวเรา เนี่ยไปสายตาเราไปอยู่ข้างนอก ก็จริงดูต้นไม้ก็จริงเนี่ยแต่ใจเราแบ่งมันสู่ข้างใน อยู่ข้างในหน่อยหนึ่ง มันชักกระเยอะดึงไปดึงมา ต่อไปก็แบ่งได้ครึ่งครึ่งเนี้ยอยู่ข้างนอกครึ่งหนึ่งข้างในครึ่งหนึ่ง ต่อมาก็อยู่ข้างในได้ต่อมาก็โอ้ 100% 200% เลย ข้างนอกก็ได้ข้างในก็ได้ข้างนอกก็เห็นปกติข้างในก็ใจอยู่ข้างในใสสว่างปกติได้เลย นี่คือสิ่งที่เราต้องมาดูตัวเองแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขกันไป หลวงพ่อท่านเน้นย้ำเนี่ย ให้เอาร่างกายเราเป็นเกณฑ์ ตัวเราจะเป็นครูอย่างดี มันจะคอยเตือนเรา ตึงเกินไปหย่อนเกินไป สังเกตหรือเปล่า คือท่านสอนวิธี การนั่งอย่างหนึ่งก็คือ เอาตัวเราเป็นเกณฑ์นะ ให้เอาร่างกายเราเป็นเกณฑ์ตัวเราจะเป็นครูอย่างดีเลย มันจะคอยเตือนเราตึงเกินไปหย่อนเกินไปสังเกตหรือเปล่าเนี่ย ตึงไปก็ที่ ตัวเรานี่แหละ เนี่ยปวดหัวปวดตาเงี้ยปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ไหม ถ้าตึงนี้อ้าว รู้แล้ว ถ้าหย่อนเกินไป เนี่ยมือเราหย่อนไป เราสติหย่อนไปอะไรเหล่านี้เนี่ยให้สังเกตดูฮะ เอาทั้งร่างกายและจิตใจเราเป็นครูอย่างดีเลย ท่านขยายความต่อนะเอาตัวเราเป็นครู สังเกตให้ดี ปรับให้พอดี ไม่ตึงไม่หย่อน พอดีเมื่อไร ได้ดีเมื่อนั้น เอาตัวเราเป็นครูเอาตัวเราสังเกตดูฮะพอนั่งเสร็จปุ๊บสังเกตดู นะปรับให้พอดีเลยนะไม่ตึงไปไม่หย่อนไป ถ้าตึงก็ปรับเลยหรือนั่งอยู่เรารู้สึกเอ๊ะอะไรเรายกมากเราตึงมากอ้าวปรับ นะปรับให้สบาย ผ่อนลงมาเนี่ย พอดีเมื่อไรได้ดีเมื่อนั้น เราทำพอดีได้นะ ร่างกายพอดีวางมือวางเท้าพอดี หลับตาพอดีนะ ได้ดีเมื่อนั้นเลย การปรับอารมณ์ ที่จริงเรารู้นะว่า ปรับแค่ไหนพอดีแล้วเราชอบ แต่พอถึงตรงนี้ ทำไมเราปล่อยให้มันผ่านไป การปรับอารมณ์ที่จริงเรารู้นะว่าปรับแค่ไหนพอดีแล้วเราชอบเนี่ยคือพอดีเราชอบดูที่ใจเราไง พอปรับพอดีปุ๊บมันจะชอบเช่น วางมือวางเท้าหรือนึกอย่างนี้นะ มันพอดีนะเราชอบเลยรู้สึกมันสบาย แต่ทำไมถ้าถามว่าแต่พอถึงตรงนี้ทำไมเราปล่อยให้มันผ่านไป ก็คือเราไม่รักษาตรงนี้เอาไว้ รักษาความ พอดีรักษาความที่ใจเราชอบตรงนี้ไว้ นานๆต่อเนื่อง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  พอเราเผลอแล้วเอาไปแล้ว ตึงไปบ้างหย่อนไปบ้างฟุ้งบ้างเผลอบ้างอะไรเหล่านี้ ต้องกลับมารักษาให้ต่อเนื่องนะตลอดต่อเนื่อง ให้เจอความพอดีเนี่ยปรับให้มันพอดีมีความสุขเราชอบตรงนี้ อยู่ตรงนี้ให้ได้ ต้องทำทุกวันทำทั้งวัน มันสังเกตเดี๋ยวเราก็จะพบเหตุแห่งการบกพร่อง และช่องทางแห่งความสำเร็จ คือการฝึกสมาธิเจริญสมาธิภาวนาเนี่ยต้องทำทุกวันทำทั้งวัน เพราะจิตเราอะจิตเราใช้ทั้งวันเนี่ยจิตเรามีทุกวันเราใช้มันทุกวันนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำความสะอาดจิตของเราอะ เราก็ต้องทำทั้งวันสู้กับเขา ทำทั้งวันทำทุกวัน มันสังเกตดูนะว่า จิตเราอะใสสว่างไหม วางใจพอดีไหม ตรึกถึงดวงอย่างสบายไหมเบาๆไหม เดี๋ยวเราก็จะพบเหตุแห่งการบกพร่องและช่องทางแห่งความสำเร็จ จะพบเลยว่ามันบกพร่องตรงไหน เราตั้งใจนึกแรงไปไหมเงี้ยเราไม่ได้ทำหรือเปล่า แต่พอเราทำทุกวันเนี่ยทำทุกวันทำทุกวันเราจะ สังเกตได้มากขึ้นเหมือนมี case study มากขึ้นมีตัวอย่างมีการทดลองที่เพิ่มขึ้นมากขึ้น อาจจะการนึก นึกดวงนึกบ่อยๆนึกทั้งวันเนี่ยนะ เราจะรู้เลยอ๋อนึกแบบนี้มันสบาย นึกแบบนี้ไม่สบาย ต้องนึกประมาณแบบนี้นึกเบาๆแบบนี้ นึกมุมแบบนี้นะเราสบายดี ก็ต้องให้สังเกตดูปรับพอเหมาะ เราก็จะพบว่าอะไรบกพร่องไม่บกพร่องอะไรเป็นช่องทางแห่งความสำเร็จนะ ท่านต้องทำ ทุกวันแล้วก็ทำทั้งวัน หยุดนิ่งให้ได้ทุกวัน หยุดนิ่งให้ได้ทั้งวัน รักษาใจที่ศูนย์กลางกายเราให้ได้ทุกวัน รักษาใจเราได้ให้ได้ทั้งวันเลย การจะเข้าถึงธรรมภายในต้องสบาย จะได้โลกิยทรัพย์หรืออริยทรัพย์ ทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในเหมือนเหมือนกัน คือต้องสบายใจ พอใจสบายเดี๋ยวก็จะชัดขึ้นมา ท่านก็อุปมานะว่าจะได้ทรัพย์ทางโลกทางธรรมก็ต้อง สบายอะจิตต้องสบาย การจะเข้าถึงธรรมภายในต้องสบาย เข้าถึงธรรมด้วยความลำบากไม่ได้มันต้องสบาย ตอนสบายแล้วจะได้ ตอนลำบากยังไม่ได้ เหมือนตอนพุทธองค์เราอะ ท่านทำลำบากอัตตกิลมัฏฐานุโยคทรมานทรมานไม่ได้ แต่พอท่านสบาย มาเสวยพระกยาหาร ที่นางสุชาดาถวาย49ปั้นสงสนานร่างกายสบายอกสบายใจไหมท่านเข้าถึงธรรม ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เลย ท่านต้องสบาย จะได้โลกียทรัพย์หรืออริยทรัพย์ทรัพย์ภายนอกภายในเหมือนกันถ้าบอกเหมือนกันเลย แต่จะทำธุรกิจหน้าที่การงานเหมือนกันนะ จิตมันต้องสบายเราสบายปุ๊บก็ คิดดีพูดดีทำดีคิดถูกพูดถูกทำถูกจะเห็นช่องทางแล้วอ๋อต้องคิดแบบนี้พูดแบบนี้ทำแบบนี้ ธุรกิจเราถึงจะเจริญสำเร็จได้เนี่ย มันต้องอารมณ์สบาย อารมณ์สบาย คือต้องสบายใจพอใจสบายเดี๋ยวก็จะชัดขึ้นมา พอใจเราสบายอะ ใจสบายธรรมะภายในจะชัดขึ้นมาเลย เห็นดวงชัดเห็นองค์พระชัดนะต้องสบายไม่สบายไม่ได้ต้องสบายสถานเดียว หยุดให้เป็น เย็นให้พอ รอให้ได้ ง่ายนิดเดียว สูตรสำเร็จในการเข้าถึงธรรมอีกสูตรหนึ่ง ที่หลวงพ่อท่านมอบให้เรา เห็นไหมท่านโอ้เป็นสุดยอดวิปัสสนาจารย์จริงๆเลยฮะ เอาเทคนิควิธีการเอาถ้อยคำโอ้เยอะแยะมาให้เราเนี่ยแต่ละคำเนี่ยโอ้โหถ้อยเพชรถ้อยพลอยนะ เหมือนเพชรเหมือนพลอยเลยหายากยากมากๆหยุดให้เป็น คืออย่าหยุดกดๆนะหยุดใจเบาๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เนี่ยเป็นต้นนะหยุดให้เป็น เย็นให้พอ ก็คืออย่าใจร้อน อย่าใจร้อนเกินไป ใจเย็นๆอย่าไปเร่งอะไรฮะ รอให้ได้ ต้องรอ ไม่ใช่ว่าเราทำอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันจะได้เลย หรือต่อให้สมมติเราเห็นดวงตอนนี้ชัดก็ตาม ก็ไม่ได้แปลว่าเดี๋ยวอีกวินาทีหน้าดวงจะสว่าง อีก5 นาทีหน้าดวงจะสว่าง ก็ต้องหัดรอให้เป็นนะ เย็นให้พอรอให้ได้ รอ นิ่งๆเฉยๆสบาย จะพรุ่งนี้สว่างขึ้นก็ช่างมัน รอได้ ต้องแบบนี้นะ อาจจะง่ายนิดเดียวพอทำได้นะหยุดให้เป็น เย็นให้พอ รอให้ได้แล้วก็จะง่ายนิดเดียว แต่ถ้าเรานะหยุดก็ไม่เป็นเย็นก็ไม่พอรอก็ไม่ได้นะมันก็ยังยากอยู่นะ เต็มไปเข้าถึงธรรม ก็สังเกตดูตัวเองนะ หยุดให้เป็นไหม เย็นให้พอไหมหรือยัง รอได้หรือเปล่า ง่ายๆสบายๆใจเย็นๆใจไม่เย็นต้องแก้ให้ได้ ถ้าเราไม่แก้ มันจะยืดเวลาการเห็นออกไปอีกหลายปี ซึ่งมันเสียเวลา เราต้องทำอย่างใจเย็นๆ อีกสูตรเทคนิคหนึ่งนะในการเข้าถึงธรรมที่หลวงพ่อธรรมชโยมอบให้เราคือ ง่ายๆสบายๆใจเย็นๆนั่งสมาธินะต้องง่ายๆสบายๆใจเย็นๆใจไม่เย็นต้องแก้ให้ได้ แล้วถ้าใจไม่เย็นต้องทำไงก็ต้องแก้ให้ได้ต้องแก้ให้เย็นให้ได้ ถ้าเราไม่แก้มันจะยืดเวลาการเห็นออกไปอีกหลายปี พอใจร้อนเนี่ย มันจะเผลอไง มันโอ้จะบังคับใจ นะมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งตึงก็ยิ่งไม่อยากนั่ง แต่ไม่เห็นดวงปุ๊บโอ้โหเราใจไม่เย็นเราไม่รออะไรทั้งสิ้นเนี่ยไปกดใจบังคับใจดวงก็หายไป เลยยืดเวลาการเห็น การเข้าถึงมากไปเรื่อยๆซึ่งมันเสียเวลา เราต้องทำอย่างใจเย็นๆ ไม่มีวิธีการใดต้องใจเย็นๆอย่างเดียว ใจเย็นๆเห็นก็ใจเย็นๆไม่เห็นก็ใจเย็นๆนะต้องทำง่ายๆไหมง่ายๆสบายๆใจเย็นๆถ้าลำบากปุ๊บแสดงว่าไม่ง่ายแล้ว ถ้าเราแย่ๆแสดงว่าเราทำไม่สบายแล้ว ถ้าเราหุนหันพลันแล่นแสดงว่าใจไม่เย็นแล้ว ต้องง่ายๆสบายๆ ใจเย็นๆต้องท่องไว้เลยฮะ จำ ติดใจไว้เลยนะ ง่ายๆเราทำง่ายไหมเรานึกง่ายไหม ระวังมือวางเท้าง่ายไหม สบายๆไหมเราทำสบายไหมนึกสบายไหมวางใจสบายไหม ใจเย็นๆเราใจเย็นไหม ต้องมีหมดเลยนะ ทุกสิ่งอย่างที่ว่ามาเนี่ย การเห็นโลกภายในต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเห็น ถ้าพูดถึงการเห็นภายในแล้ว แต่การเห็นภายนอกเนี่ยเห็นชัดเลยเห็นปุ๊บชัดปั๊บ แต่การเห็นภายในค่อยๆเห็น เห็นดวงเห็นพระเหล่านี้ค่อยๆเห็น ท่านบอกว่าการเห็นโลกภายในต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเห็น ค่อยเห็นไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บต้องดวงเข้าถึงเลยสว่างเลยองค์พระเลยเงี้ย ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเห็น ไม่เร่งร้อนไม่ได้เลยต้องง่ายๆสบายๆใจเย็นๆต้องใจเย็นๆเลย ใจเย็นจะรู้จักโลกภายในได้นะเห็นโลกภายในได้ต้อง ใจเย็นสถานเดียว ต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่างเดียว ค่อยๆเห็น ค่อยๆสว่าง ค่อยๆชัด ค่อยๆใส ขึ้นมานะต้องค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆนั่นแหละธรรมะภายใน ค่อยเป็นค่อยไปนี่สำคัญ ถ้าหากใครทำใจอย่างนี้ได้ เหมือนได้สมบัติทั้งโลกไว้ในตัว หลวงพ่อให้ถ้อยคำสำคัญอีกนะ ค่อยเป็นค่อยไปนี่สำคัญ ถ้าหากใครทำใจอย่างนี้ได้ เหมือนได้สมบัติทั้งโลกไว้ในตัว คือทำสมาธิภาวนามันต้องใจเย็นๆเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเห็นค่อยๆนิ่งค่อยๆสงบ นะค่อยๆสว่าง มันค่อยเป็นค่อยไปใจเราต้องเย็นพอจริงๆรู้เลยต้องยอมรับแบบเนี้ยว่ามันค่อยเป็นค่อยไป ใจเราอะแม้นิ่งแม้สงบนะ มันค่อยเป็นค่อยไป ค่อยสงบ 10% 20% 100% เงี้ยมันค่อยเป็นค่อยไป พอเราไปเร่งร้อนปุ๊บมันหายเลยนะนิ่ง20 50 80ปุ๊บเราไปใจร้อนปุ๊บวูบหายเลย นิ่งศูนย์แล้ว เริ่มต้นใหม่แล้วเห็นไหมเนี่ย ต้องค่อยเป็นค่อยไปต้องยอมรับมันก่อน ยอมรับสภาพมันเป็นอย่างเงี้ยความจริงเป็นอย่างเงี้ย เมื่อเราจะเร่งดวงอาทิตย์ให้ขึ้นโผล่ขอบฟ้าเนี่ย เรามีเวลาน้อยเรามีเวลาช่วยเร่งให้มาไวๆเห็นไวๆหน่อยอยากจะเห็นไวๆแล้วจะรีบกลับแล้ว รีบไปแล้ว อยากดูดวงอาทิตย์ขึ้นอยากดูดวงอาทิตย์ตกเนี่ยให้ขึ้นลงขึ้นไวๆลงไวๆอย่างเงี้ยนะ มันก็ไม่ได้มันก็ค่อยเป็นค่อยไปตามธรรมชาติของเขา ดวงอาทิตย์เนี่ยเรายังบังคับไม่ได้เลยเห็นอย่างนั้นเนี่ย เรายังบังคับไม่ได้เลย แล้วธรรมะภายในละเอียดกว่าเนี่ยเราจะบังคับได้ยังไงเนี่ย ท่านอย่าไปบังคับ ให้ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเห็น นะทำใจได้อย่างนี้นะถ้าบอกเหมือนได้สมบัติทั้งโลกไว้ในตัวเลย ทำใจอย่างนี้ได้นะอะไรก็ง่ายหมดแหละ ได้หมดเลย ถ้ามีความรู้สึกว่าค่อยเป็นค่อยไป ใจเราจะไม่เร่าร้อน ไม่รุ่มร้อน ประสบการณ์จะค่อยๆพัฒนาไป อย่างมีความสุข และจะเข้าใจทุกประสบการณ์ แล้วในที่สุดประสบการณ์นี้ จะนำไปสู่ความมั่นคง นะถ้าขยายความนะถ้ามีความรู้สึกว่าค่อยเป็นค่อยไป ใจเราจะไม่เร่าร้อนไม่รุ่มร้อน จริงนะถ้าเราคิดว่ามันค่อยเป็นค่อยไปนะมันจะไม่เร่าร้อนเนี่ยใจเรา ไม่รุ่มร้อนไม่เร่าร้อน ประสบการณ์จะค่อยๆพัฒนาไป พอใจเราไม่เร่าร้อนเนี่ย ประสบการณ์ก็พัฒนาได้ ถ้าเราเร่าร้อนเนี่ยใจก็ไม่ไปไหนมันก็หยาบอะมันก็ไม่ไปไม่ไปต่อ ถ้าอยากให้ประสบการณ์ภายในดีขึ้นเราต้อง ใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไป ประสบการณ์จะค่อยๆพัฒนาไปอย่างมีความสุข นะเราจะได้พัฒนาไปอย่างมีความสุขนะจิตจะมีความสุข และจะเข้าใจทุกประสบการณ์ จะเข้าใจว่าอ๋อประสบการณ์เนี่ยเป็นยังไงมืดเป็นยังไงสว่างเป็นยังไง ความที่มันค่อยๆสว่างเป็นยังไงจะเข้าใจทุกประสบการณ์เลย และในสุดประสบการณ์นี้จะนำไปสู่ความมั่นคง มั่นคงคือทำทุกครั้งนิ่งได้ทุกครั้ง ทำทุกครั้งสว่างได้ทุกครั้ง ทำทุกครั้งเห็นดวงได้ทุกครั้งทำทุกครั้งเข้าถึงองค์พระได้ทุกครั้งเนี่ยไหมประสบการณ์เราจะมั่นคง เพราะเราค่อยเป็นค่อยไปเราได้สังเกตไง ถ้าพูดปั๊บพูดปั๊บแต่ไม่ได้สังเกตมันคนเดินเร็วๆวิ่งเร็วๆขับรถเร็วปุ๊ดไปเลยเนี่ยไม่ได้สังเกตเราสองข้างทางมีอะไรบ้าง เก็บรายละเอียดไม่ได้ แต่ถ้าค่อยเป็นค่อยไป ดูไปเรื่อยมองไปเรื่อยพบจะเห็นเลยอ๋อข้างทางมีร้านค้ามีขายเสื้อขายอาหารอะไร มันเห็นหมดมันเข้าใจทุกอย่างหมด แต่ประสบการณ์ภายในของเรา มันค่อยเป็นค่อยไปมันดีอย่างหนึ่งเนี่ย เราเข้าใจทุกขั้นตอนเลย ทุกละเอียด รายละเอียดของประสบการณ์ภายในเรารู้เลยว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นนะ ให้เราค่อยเป็นค่อยไป นะใจเรานะค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆตรึกค่อยนึกอย่างสบาย ง่ายๆสบายสบายใจเย็นๆหยุดให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ที่หลวงพ่อท่านสอนนะแต่ละสูตรเทคนิคเนี่ยโอ้โห ต้องการจากภายในต้องบุญยฤทธิ์ภายในในมหาศาลนะ จึงกลั่นถ้อยเพชรถ้อยพลอยถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ถ้อยคำที่ ทำให้เราซาบซึ้งในวิธีแห่งการปฏิบัติเนี่ย ในแง่มุมต่างๆเนี่ย มันเราอย่าดูเบาอย่าฟังผ่าน ให้ตรึกให้ตรองธรรมะที่หลวงพ่อท่าน นำมาแสดงนะ ให้เรา จำเอาไว้ขึ้นใจแล้วก็พัฒนาจิตใจเรา ถ้าเรามีอย่างนี้ได้นะใจเราจะพัฒนา ธรรมะจะพัฒนา ธรรมะจะก้าวหน้า คำว่าก้าวไม่ก้าวหน้าไม่มี คำว่าไม่พัฒนาจะไม่มีเลย การให้มีฉันทะเพิ่มขึ้นมีความสมัครใจเพิ่มขึ้น ค่อยเป็นค่อยไปเพิ่มขึ้น จิตนิ่งง่ายๆสบายๆใจเย็นๆเพิ่มขึ้น เราจะสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าถึงธรรมกันง่ายๆทุกคนเลย ขอเจริญพร